สวัสดีครับอุ้ยอุ้ยอันนี้ปล่อยเกียร์ว่างดูอะไปลิ้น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 
ลุ้นๆให้ไปดูบัวบานค่ะ มีแต่คนให้ไปหาบัวบานเลยแต่ก็อยากเห็นบัวบาน
ผม เออ
เคยเห็นแต่ในคลิปอะ
เฮ้ย อันนี้อะไรนี่ อู้
โอ
รถ้ดับบ่
ขับรถยังไงให้ดับ
เสียตีก็ตามมาครับ ติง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 
ไม่หรอก
ติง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 หลังคาเขียวมาแล้ว ดูครับตาสัก
เอ้า
ตาสักตาสักนั่งอยู่ครับ
ทำไม อืม
อู้ทำคอกใหม่เลยต้นนี่
ไม่มีอะไรเอามา ไม่มีอะไรมาให้เลย
เออ ไม่มีอะไรเอามาให้เลย ไม่มีของฝากเลย
ก็เขาบอกกินแตงโมกินอะไรไม่ได้ไงไม่ได้ขนยา ข้างหน้าบ้านบัวบาน ใช่ไหมคะ เห็นแกบอกว่าอยู่หลังคานู่นเยอะๆนู่น
แฮ่งงงงใครวะ ใครวะ
แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านหรือเปล่าจะไปถามแกก่อน
เออ ใครวะ ใครวะ ดูเมษา ดูเมษา บีบแต่ปุ๊บงงเลย ใครวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
เหรอดื้อเหรอ
นี่ ไอตัวดื้อ นี่
กำลังน่ารักเลยนะมาแล้ว
เฮ้ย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 จำกันได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ก็นานตี
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไม่เรื่องอะไรกันอ่ะพูดว้าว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 
อะไรเรื่องอะไรอีก ฮะ
อ่านเมื่อกี้เองตก
เรื่องอะไรไม่มีเรื่อง
นะพี่เอ๋น้องเมษาบ่นี่
นี่แหละ
อ๋อ
ลองเข้าไปดูข้างในวะ
โอ้ใครจะกล้าเข้าไป
เอาจะเป็นไรเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวยืมขาตั้งกล้องก่อน
พี่เอาเข้าดิ
เดี๋ยวพี่เอาขาตั้งกล้องก่อน
แล้วแม่ชื่ออะไรล่ะครับ
น้องพลอย
แม่พลอย
เอ๊ะขาทำไมมันโยกแบบนี้อ่ะ
ของน่ารัก
นี่ยังไม่ถึงปีเลย
ถึงปีเลยสามเดือนบอกหก
หกเดือน
หกเดือน
เดือน
หกเดือนวันเนี้ย
พอดีไหม
เดือน
พรุ่งนี้
โอ้โหไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่หนึ่งเอาเกิดวันที่หนึ่งเด้มันหกเดือนวันนี้วันสุดท้าย
พรุ่งนี้ อ้าวโอ้ยดินชอบเล่นดินเลย
อ้วนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มาจะพาเข้าไปดูบ้านเศรษฐี
เออผมอยู่นี่ดีแล้ว
เหี่ยไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเด้อ
นี่ครับผม
น่ารักขึ้นในบุญเนาะนะ
เอาเยอะครับเข้าไป
เฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วเฮ้ย เอาแล้ว
โอ้
ตลกดีไหม
ถอย
แก้ม
ถอยก่อน
เอาไปเลยเมษา
ไหน
เดี๋ยว
นี่นี่เพิ่งหายดีได้นี่
ไม่ทราบเป็นอะไรอะ
เป็นเฮอร์
ไม่ไม่ไม่ได้ดูคลิป
รองเท้ามา
ไทย
ไม่ได้ดูคลิปเหรอ
หยิบรองเท้ามา
เป็นเฮอร์บี้
เป็นเฮอร์บี้
เอารองเท้ามาก่อน
ยังไงอ่ะ
ฮะ
เตะไปไหน
เอาแล้ว เอารองเท้าชายเหี่ยวไปแล้ว
เอารองเท้ามาจ้าจับกล้อง
เออ
เป็น
โอ้โห ชนพี่เหี่ยว
โอ้ย
หัวทิ่มเลยเมื่อกี้นี่
จริงมันชอบชม
บออุ้ยดูว่ะดูว่ะอุ้ยเอาเอาแล้ว
มันดื้อมากเลย
โอ้โหโอ้โห
มีคู่ปรับ มีคู่ปรับ
วิ่งเร็วมากครับ
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน
โอ้ถ้าไม่มีรั้วนี่ชนพี่เหี่ยวแน่นอน
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน
เออ
กลัวไหมลูก
กลัวไหมนี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นะ
กลัวไหม
กลัวไหม
โอ้ยคนย่านเตี๋ย
อืม
ถุงใหม่
ส่งมาที่ไหน นานแล้วตัวนี้เก่ากึกเลย
อันนั้นมันเล็ก ดื้อขึ้นแม่บุญห่วยที่วางสัตว์
เอามาวะ
มันเป็นเลสตัวนี้
มา
สัญญาณอุ้ย
มา
ไม่ไม่กล้ามาใกล้เลย
รู้จักด้วย
มามา
เตะ
ไม่เตะ
มา
ขาขาหลัง
เอา
รู้จักใช้ขาหลังด้วย
ตามไปเมษา
นะ
เนาะ
อาฆาตกันเลยนะคนก็มาตั้งนานแล้วมายอมไล่จังยอมมาไล่เลยอ่ะ
มาวะ มานี่มาไม่กล้านะเอาดิเก็บไว้เอาไปดูดิ จะทำยังไง เอามา
ขี่คอลูกขี่คอ
อ่าไม่มีแล้วไม่มีอาวุธแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอาวุธไม่มีแล้ว
ขี่คอแล้วลูกขี่คอ
อาวุธไม่มีแล้ว
มันคือหู
อาวุธไม่มี
มันคือหูแท้
อาวุธไม่มีแล้ว มานี่ มานี่ก่อนเร็ว
อุ้ย
มันดื้อมาก
ไอ้สายด่วนตัวตัวตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มา
เอาละชนเลย
แต่ถ้าเขาวิ่งวิ่งอย่างนั้นเลย
ไหน
มาวะ
เมษาจอมชน
ที่ไม่มี กลัว
โอ้โห
น้องเมษาอายุหกเดือน
โตเร็วมากเลย
เตะขาหลังก็เป็น
ดูดูดูมัน
เด็ดจังสัน
มันจะแกล้ง
พูดจักหย่ออีกไอ้ยะ
ทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
หืม
ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าอาบน้ำ
ไม่อาบ
อาบน้ำมันเสร็จ
ให้กินน้ำอาบน้ำทุกครั้งเลย
ไหนเอางวงมานี่ก่อนเอางวงมานี่ เอางวงมานี่ก่อน เอามานี่
อาบน้ำแต่เช้าตรู่เลยนะ
เอางวงมานี่งวงมา
อุ้ยพูดจักหยอกแต่ว่า
เอามานี่ ในลูกบอลน่ะในลูกบอลในลูกบอลน่ะไหนเอางวงมานี่ก่อน
อือฮึ
เอาไปหาเจวุฒเลยเอา
แม่เขาบอกหวงเนาะ
ไม่หวง
ไม่ เอาละ เอาละชนตูดชนตูด
โอ้
เอาแล้วชนตูดแล้วครับอ่า
เออ
เออ เออหาหมองเสียงหาหมอง
เอาเอาเอา
อ่า
สุดยอดที่ดีว่ะ
เอาล่อก่อนล่อก่อน
จ้าก่อนเร็วจ้าสวยก่อนจ้าก่อนเร็ว เร็วไอ้พลอยจ้าก่อนเร็วจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
ไปเจตีเข้าไปกับพี่เหียว
โอ้ไม่กล้าหรอก
จ้าสวยก่อนเร็ว เร็วจ้าสวยก่อน
ดูมัน
เอาแล้ว
เอ๊
ดูมัน
ชนแล้วครับชนแล้วครับเผลอไม่ได้ครับ
ะ มาว่ะเสียตีเข้ามาว่ะ
เออไม่เอาตัวนี้เลย
ไอ้กลัว
มีแต่คนกลัวช้าง
กลัวทำไม
หนีผู้ใดสิบ่ย่านเนาะ
ไม่กลัวได้ไงพี่เหี่ยวยังร่วงอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เดี๋ยวพี่จะบังคับตัวนี้ให้เชือกนี้ให้นอนเนาะ
เอาลองดู เอาละครับ
เดี๋ยวลงเร็วเจ็บเจ็บลงนอนนอนลง
กินอยู่
นอน
ติดแม่ติดลูก
ติด
นอนลง
เมษาออกก่อนลูก
เจ็บลงเร็ว
อาชิ
เจ็บนอนลง
ติดลูกมันไม่นอนหรอก
นอนลง
นอนไม่ได้ กลัวทับอเมษา
นอนไม่ได้ติดลูกติดลูก
ครับ
พอเร็วเมษา
มันเป่าลมแรงๆอย่างนี้หมายถึงอะไร
ป้าลมแรงๆ
อ๋อมันเป่าใช่ไหม
เศรษฐีบอกว่าเป่าลมแรงๆแบบนี้หมายความว่ายังไง
นอนลงเร็ว นอนลง
คนบ่เคยเห็นสร้างเนาะ
นอนลง
เอาเอาจะนอนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
นอนลง
ก้มแล้วครับ เฮ้ย
นอนลง
ติดลูก
เห็นไหมติดลูกเห็นไหมลูกไม่ให้นอน
ติดลูกไง
ลูกไม่ให้
ลูกมันอยู่ไอ้นั่นไง
อ๋อ ถ้าลูกไม่อยู่ใกล้นี่นอนแล้วใช่ไหม
ใช่
นอน
มากับใครเจ๊มากับ
นอน
เมษามันหวง
พี่เอี่ยวแล้วก็
มันไม่อยากให้ลูกก็ไม่อยากให้แม่นอน
อ๋อไม่อยากให้ใครกวนแม่มันใช่ไหม
กลัวเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้อีกอ่ะ
นอนลง
ไป
นอน
เห็นไหม
อ่ะ
มันไปแล้วมันนอนไม่ได้
เห็นไหม
นอนลง
ไปอีกแล้ว
อ่ะลูกพ่อลูก
เมษาขี้กวนอ่ะ
นั่นสินอนเราลูก
เออแม่
นอน
กลัว
แม่ดันลูกออกแม่จะนอนแล้ว
อ๋อ
นอนลง
นอนไหม
นอนลง
ภาษาช้างเขาบอกช้างใครช้างมันนะครับ ระวังด้วย <laughs> มาเล่นบ่อยแล้วค่ะ
ไม่นอนนอน
บ้านของ
เจ็บ
แกขายแล้วอ๋อ
เจ็บไม่นอนไม่นอนติดลูก
ติดลูก
ไม่ให้นอน
อืมลูกถ้าลูกวุ่นวายอย่างเงี้ยไม่นอนหรอกลูกหวง
เมษากวน
มานี่เลยมา มานี่เร็ว
ลูกหวงแม่ครับ
เดี๋ยวจะพาเล่นเร็วมา มานี่ มาไม่มีอาวุธแล้วเร็ว
ขี่คอหน่อยเร็วลูก ไม่มานานแล้วขี่คอหน่อยดิลูก
ไหนขี่คอยังไงขี่คอดิเอาขี่คอ
ขี่คอก่อนนะ
ขี่
มันกระโดดทับ
ขี่คอเร็ว
ขี่คอแล้วไหนขี่คอยังไง
แน่ใจนะว่าให้น้องเมษากี่คน
ขี่มาแล้ว
เฮ็ดหยังสั่นเฮ็ดหยังสั่น
ดูมัน
จะดีดขาหลัง
เดี๋ยวมันจะเตะขาหลัง
เอาแล้วเตรียมไปคางไว้ดีครับพี่เอ๋วเล่นกับใครไปเล่น
นี่
มันสิเตะติ
มาเล่นกับน้องเมษาบอกเอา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 แล้วเอาแล้ว
หันหลังใจ
วันที่เห็นเห็นวันที่อาการที่ตกตอนตอนที่อะไรนะเป็นโรคมัน
เอ้ย
อ้าวชนแล้วครับชนนี่
โอ้โห
เฮ้ย
ว้าว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วเดี๋ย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 วใส่
โอ้โห
มาเสียวไปหยังนั่น
เอาเอาอาวุธไปซ่อนนะเนาะ
ดูดูมัน อืมอืม
นั่นนั่นได้แล้วได้แล้ว
ดูดูเขาจะเอาไปทำอะไร
เอาเอา
อ้าว
เอาเอาเอา
มันจะเอาไปโยนทิ้ง
ฮะ
มันจะเอาไปทิ้ง
เดี๋ยวเราดูก่อนมันจะเอาไปทำไหมอยากดู
เอาจะเอาไปไหนเอา
มาให้แม่หยุดทิ้ง
สวัสดีค่ะ พี่เอ็มดัมซิ่งนะคะ สวัสดีครับช่างเอียว
อ๋อเขาจะสลัดลูก
เอาแล้ว
ไม่เหมือนตัวไอ้ด็อกนะ
บอก
แล้วมันเห็นได้ยังไงว่า
พี่
อ้
เรา
เอียวขึ้นแล้ว
าวลองดูไหมล่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู
เอาลองดู
จริงๆเหรอพี่เอี่ยว
อยากเห็นเหมือนกัน
ลองดูใช่ไหม
safety ดี
safety ดีๆนานเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยจ้า
แต่ถ้ามืออยู่อย่างนี้ไม่เป็นไร
เห็นไหม
ขอแค่ให้มีอะไรจับอยู่บนหัวบ่
ๆเอาเราเอามือออกเลยดิ
ทางหลังอ่ะ
ยังกินอยู่
ข้างหลังยังรู้รู้
ทางหลังยังอยู่
อ๋อ
ข้างหลัง
ข้างหลังยังอยู่
ลองยกทั้งสอง
เอ็งงอเลย มันกลัวอยู่
อ๋อนะ
เออ
ระแวง
อ๋อยกขึ้นปุ๊บมันจะสะบัดเลยบอก
ก็ไม่รู้แหละก็ดูอ่ะ
มันไม่สบายมันจะอย่างนี้เลยนี่จะจะ
มันกลัวเหมือนกลัวเราจะทำร้ายอ่ะ
เขา ก็กลัวเขาแบบว่ายกขึ้นแล้วกลัวตีแล้วเขาก็จะ
เห็นไหมไม่กินเลยแหละหยุดกินเลย
สาย สายสายนี้ช่างเหี่ยวมา
มันตกน้ำ
เห็นไหมเห็นไหมเอียงเลย
คันยังสี่แปลว่าหยัง
แม่สาหาช่างเหี่ยวไม่เจอ
นี่นี่เอาเอาขากระดิกกระดิกจากหน้าหน่อยเอาเอียงๆเออนั่นวางไว้เออนั่น
อยู่ไม่นิ่ง
โอ้ได้สุอยางอีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ
อ้าวอ้าว
เนี่ยถ้านั่งอย่างนี้ไม่เป็นไร
ทุกอย่าง
นั่งพับเพียบเหมือนนั่งพับเพียบข้างหนึ่ง
ไปหาทองคำทองคำ
โอ้ยบอกเราไปทัวร์ทีบ
ก็นี่
ไม่
ไปมา
แหละก็นั่ง
แก
แล้วค่ะ
อย่างนี้แหละ
นั่งก็เลยขา
เราต้องนั่งแบบนั้นค่ะ
บอก
อุ้ยกำไรคอดอกมันจะเป็นอะไร
อืมไม่กล้าขึ้นค่ะ
มันมีแต่หนี้นะช้างตัวนั้นน่ะ
กำไรมีแต่ว่าถ้าตื่นแล้วกำไรจะวิ่งเข้าป่าอย่างเดียว
หา
วันนั้นไปหากันสามวันหาเจอ
หา
อ๋อกำไรนี่ใช่ไหม
สองวันสามสองวันสองสองวันหนึ่งคืนหนุ่น
สองวันถึงได้เจอเจอช่วง
ให้ ให้มันร้องได้ไหม
โอ้ย
ให้มันร้องได้ไหม
ให้มันร้องได้ไหม
มันร้องได้ไหม
ฮะ
มันร้องดังๆได้ไหม
ไม่ได้
เอาคนอยากให้ห้องก็อยากให้ห้องเนาะคน
จ้ากันเร็ว จ้าสวยกว่าเร็วเร็ว
เดี๋ยวยังไงคนอยากขึ้นอยู่เนาะ
คนที่หนี
เดี๋ยวว่าพูดดังลูกเขาห่วงเนาะ
เอ๊ะ
เออ
ทำอะไรแม่เขาน่ะ
เดี๋ยวทานข้าวก่อน โอเคค่ะ
ฝนตกไหม
ถอย
เอาเอา
ถอย
ไม่ตก
เอา
ถอยไปถอย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเมษามาอีกแล้ว
ถอย
เมษาไปกวนตีเล็กละ
วันนี้มาเจอกันครั้งแรกนะเนี่ย
เอาจ้ามาเร็วจ้ามาเร็วจ้าสวยมาเร็ว
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
เล่นที่ครัวอย่างเดียว
ไปไหนมา
เออ มัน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 จะเรือว่าให้หมาขับรถเนาะมาเหยียบเอาเหยียบเอารถมันจะใช้งวดเสร็จไหมนั่นน่ะ
งานแล้ว
เออ
เอาเร็วๆลูก
เอา
เอา
เอาสู้เอาสู้เอาเออ
เอาวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย เอา เอาชนเสาเลย
เออ เออเอาเลยเว้ยเออเอาเอายังไงเออ
อืม
มันเห็นบ่ได้อ่ะ
อืม
เออหนึ่งสองขึ้นเอาขึ้นมาเอาขึ้นขึ้นมา
ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่า
สุดยอดอีหลี
มันจะชนเร็ว ตั้งหลักเอาถอย ถอย ถอย ถอยตั้งหลัก
ไปกดเลย
โอ้ยอยากเห็นรถใหม่แรงไหม ไม่แรงหรอกค่ะ ช่างเหี่ยวต้องเจอดาว.